การเข้า Recovery Mode ของ iPhone 8 Plus ค่ะ
วิธีการเข้า Recovery Mode ของ iPhone 8 Plus นะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมสายชาร์จไว้นะคะ เพื่อจะต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะคะ จากนั้นให้เสียบสายชาร์จค่ะ จากนั้นให้กดปุ่มเพิ่มเสียง1ครั้ง ลดเสียง1ครั้ง แล้วก็กดปุ่ม power ค้างไว้นะคะ กดปิดเครื่องค่ะ แต่ยังกดปุ่ม power ค้างไว้อยู่นะ รอจนกว่าคอมพิวเตอร์ของเราแจ้งเตือนว่าเข้าสู่การเชื่อมต่อจาก iPhone แล้วนะคะ เท่านี้ iPhone ของเราก็เชื่อมต่อโหมด Recovery Mode เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการออกจากโหมด Recovery Mode ของ iPhone 8 Plus นะคะ ให้กดเพิ่มเสียง1ครั้ง ลดเสียง1ครั้ง จากนั้นให้กดปุ่ม Power ค้างไว้ค่ะ รอจนกว่าโลโก้ Apple จะขึ้นมานะคะ เท่านี้ก็ออกจากโหมด Recovery Mode เรียบร้อยแล้วนะคะ
Okay.
Recovery Mode เราจะทำก็ต่อเมื่อเราอัปเดต iOS หรือ Restore แบบปกติไม่ผ่านนะคะ จนเกิดปัญหาทำให้ซอฟต์แวร์ของเรามีปัญหา เกิดอาการเครื่องค้างหรือติดโลโก้ของ Apple นะคะ ถ้าเจอปัญหาเหล่านี้เราสามารถเข้า Recovery Mode เพื่อไป Restore ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดทำ Recovery Mode แล้วมันไม่หายแนะนำให้ส่งช่างนะคะ ซึ่งทาง MacUpStudio ของเราเนี่ยมีบริการตรวจเช็คฟรีด้วยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาสอบถามหรือพูดคุยกันได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ คลิปต่อไปมีอะไรจะมาแนะนำอีก ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย